Secret Alliance ครับผมในเกมสองครับมาละ มาแล้วมาแล้ว ยิงอาจจะมาต่อผมท่านปั๊ปปี้ครับเจอไปฮะฉีดเฟดบอลยิงข้ออีกที เฟิร์สบัตมา ปั๊ปปี้โดนเข้าไปแล้วปลดใส่มาทำว่าแมนย้ำต่ออีกทีดูโอเบรดดึงไว้ฮะจะเอาสองแล้วครับทางด้านของทีมอาริยัน และอีกมาทำว่าแมนโดนเคาะอีกทีเรียบร้อยผมดับเบิลคิวนั่นเอสโมครับฝั่งนั้นเอ็มจีวาร์ปแล้ว ช็อคเวฟดึงใส่นั่นแฮนสเกตไปครับ กับยกมาเทเลคันเซบอกสกีว่ากระชากไปฮะส่วนด้านตรงฝั่งแฮนสเกตตายครับ ครั้นั้นมาทำว่าแมนนะจัดการเอสโฟไปได้ฮะมาทำว่าแมนถอยครับ โดนเนี่ยซัมบอนไล่ล่าฮะซัมบอนไล่ล่าไปครับผมเรียบร้อยฮะ มีที่ด้านตัวของเนโคหนึ่งแล้วด้วยฮะอย่างไวแล้ว เจ็ดนาทีผ่านไปฮะแต่เงินของ Secret นำอยู่ สองเค นะ สเปียร์บอกเปิดมาครับผมทางด้านตัวของฝั่งเรียนบัตรฮะ และนี่ครับผมตีต่อไป เอฟ เอ็น จี ไม่รอดครับผม เรียบร้อยฮะ แล้วก็สเปียร์ยัดลงต่อไปมิดิกแฟร์ผมละลายฮะ ทางด้านตัวของฝั่งลิมไม่รอดครับผม และนี่ครับทางฝั่งปัทมแมนก็โดนแก๊งตรงกลางย้ำต่อครับมาโคพลายผมยากสดไปเลยฮะ เอฟ เอ็น จี ฮะ แล้วฟาร์มหนึ่งยาวๆไลท์ซิลเลอร์ ฟาร์มเล่นเงินแข่งเอานั่นตัวของเทเลเบตฮะแต่เทเลเบตแม็กนานี่คือเงินแบบพุ่งยาวๆจิบเบอร์เชนไปแล้วสกีเวอร์ครับ ยกไปเทเลนซิสมาโคพลายเปิดต่ออีกทีทางด้านตัวของฝั่งนิชาผมเรียบร้อยฮะ เปิดมารีนาเอาบัตรครับมิจิกแฟร์อัดลงย้ำต่ออัดเต็มเนี่ยของฝั่งเอสโเรียบร้อยฮะ เปิดไปผม บิงออกพันมารอหยุดไว้ผมอัดหนักที่หน้าโดของนิชา สกีเวอร์ไปครับ อาร์ พี หน่อยหรือเปล่าโดดขึ้นตัวสารเลือดใส่ อาร์ พี รวบไปก่อนฮะ อีกสามวิถึงจะบิงได้ผม โดนปาดผมดิซิเบิลไปก่อนแล้วตายหมดเสีย อาร์ พี ไปฟรีฮะ เปิดมาผมยามซอวามิติกแฟร์ผมไม่มีใครอยู่แล้วก็ตายครับผมถอยออกง่ายๆครับทางด้านโลของฝั่งชิปเปอร์ซอ ไล่ต่อกับลิม เปิดไปผม ตบยับยังต่อไหมไอ้ผาดเปิดยังมาผมอ้าวมาทับแมนเรียบร้อยผมแล้วก็ตามต่อด้วยทางด้านโดของมาครับนิโกเบบี้ตบครับละลายไปแล้วยืนเหยียบในมาโคพลายครับ ไปครับไพมารอหยุดไว้เต็มๆครับที่นีชาครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องละลายเปล่า อาร์ พี ล่วงไปก่อนนะเทเลเบตยิงครับผมยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงเขาก็โดดไปรีเลือดนะผมแล้ว อาร์ พี ครับก๊อปปี้รวบสวนไปฮะเทนนิชาตายผมแล้วตอนนี้ปล่อยมาทับแมนซึมๆไปครับผมซันเดอร์ดึงกันไว้นะผม เอ็ม เอ็น จี ตายแต่เจอไอ้พาดึงคืนไปก่อนเปิดมาบนซันเดอร์ครับใส่เดอร์โดเอสโไปลากเอสโอีกหนึ่งมาทับแมนยืนหยัดอารีนาเอาบัตรครับผมดึงขั้นกันไว้ยิงใส่เดอร์ลิมครับผมอ้าวกลายเป็นว่าใส่ผมขั้นได้ดีฮะตายสามวันนี้ทางด้านของฝั่งทีมมาเลยนะครับทอกก็อัปเดตไปครับนิโกเบบี้ นิโกเบบี้ถอยผมบิงมาจะสเปียร์กับหลังแต่ไม่โดนครับผมโยกหลบไปได้ครับไลซิลเลอร์ก๊อปปี้สเปียร์ไปฮะทางด้านของแฮสเกน ได้คุ้มแล้วครับซีเคนครับได้ไปสามคิววิ่ง เคลียร์กันไปฮะอัดทางด้านนิโค เคลียร์นี่ลำบากนะ แล้วตอนนี้ครับผมติดอยู่ในอารีนาทิมเบอร์เชนไปต้นไม้พังครับผมอารีนามันขึ้นมาก่อนฮะบัตเทอร์แมนครับยิง เอฟ เอ็น จี ตายผมทางด้านโดของฝั่งลิมยังไงถอยออกได้เปล่าพายมารอหยุดเดินกันไว้ผมจับยกมาเทเลกันซีนะผมมีซันเดอร์ฮะ เข้าไปผมเจอผมลิมตายฮะโดนิชาค่าฮะสกีเวอร์ตามผมกะว่าจะบิงไล่ ยังไงครับผมไม่ถึงครับ อาร์ พี ครับ มานาเด้งมาพอดีครับผม โดนเบิร์นครับจากทางด้านตัวของฝั่ง เนโคโนมิคอนนะ แล้วเข้าโรชาร์ครับผมทีม Secret ฮะ อย่าบอกนะว่าเป็นรอบความเดือดดาล รอบความเดือดดาลครับ มาโคพราย ดึงกันไว้ บาดลงไปและ อาร์ พี จับรวบมาสกีว่ากระชากสองครับผม เก็บเอจีเก็บชีทให้หมดครับตอนนี้มาทอมแมน มาทอมแมนครับผมรีเฟลคชั่นเปิดไว้ไอ้พายครับอยู่ที่ปั๊ปปี้ไว้แต่มีกลิมเมอร์เครื่องไว้ตีเซนด้าโนของฝั่งนิชานิชาถอยไปด้วยนิชาโดนโบกตายฮะและนี่ครับปั๊ปปี้ขึงกันไว้ก่อนไซเลนยัดลงไปที่ไลซิเลอร์ไลซิเลอร์ถอยเหมือนกันฮะ เสียบินมาสเตอร์ไปครับผมทางด้านของทีมอาเรียนะส่วน Secret ก็เสียงด้านโนของฝั่งแม็กนัทไปครับอารีนาเปิดไปครับก็รีบุกปาดเยอะต่อก๊อปปี้สกิลสเปียร์ไปครับผมทางด้านของ เอฟ เอ็น จี ตายแล้วยกเทเลกินซิสนิโกเบบี้ถอยครับผมชครามขั้นกันไว้ครับทางด้านตัวของฝั่งลิม แล้วก็สเปียร์ทิ้งไปครับผมแฮนสเกนครับดึงไล่มาใส่ด้านของปั๊ปปี้ครับ ดรอปลงย้ำต่อปั๊ปปี้ครับผมพุ่งออกไป จะได้ปั๊ปปี้จุกลงอีกครั้งผมก็รีบุกปาดแล้วก็สเปียร์ย้ำต่อเข้าใส่ ยังไงครับใส่โดนจีเข้าไว้ผมแล้วก็ชครามปาดกลางอากาศตายผมแลกกับแฮนสเกนครับยับศอกเก็บไปฮะกันกับสี่ช็อตดึงเข้ามาแล้วก็มิดิกแฟร์ผมละลายใส่นิโกเบบี้นิโกเบบี้ได้ผมเคลื่อนไว้และนี่ครับมาทำแมนซันเดอร์ไปแล้วฮะยังไงต่อตบยับสตันไปครับผมเหลาสดมีด้านโดของฝั่งนี้กับสตานิกกดหรือเปล่าหรือว่ารอก๊อกสองผมจากด้านโดของฝ่ายเอจิสเองครับสไลด์ช่วยยังมาต่อเสียด้านโดฝ่ายเอจิสไปฮะ และยังไงกันดีครับผมสกีเวอร์ถอยครับมาทำแมนครับผมถอยออกได้หรือเปล่าโดนเหนือย้ำเมตามอฟเปิดมาผมยิงยิงต่อเนื่องกริมเมอร์เครื่องให้แต่มีดีทิกชั่นอยู่แล้วโปรยดันมาครับทางฝั่งนี้ครับแล้วยังไงกดสตานิกดึงไม่ขึ้นครับผมอ้าวตายครับผมทอมแมน โนมอร์ บี เค บี ครับผมโนปาร์ตี้เลยทีเดียวแล้วแตกไปอีกหนึ่งครับทางหน้าตัวของฝั่งนิชาครับ ปั๊ปปี้ถอยไปแล้วครับผม ชิวกาดเปิดครับผม สเปียร์เย็นลงต่อไปครับผมชคราไปที่ทีครับผมใส่ ยังไงก็รีบุ๊กลงย้ำอีกแล้วรอบผม เอฟ เอ็น จี เรียบร้อยผม อาร์ พี จับรวบตึงมาสับๆย้ำๆเหลายัดลงต่อไปแน่นอนฝั่ง เอส โอ เรียบร้อยแตกพ่ายฮะ Double kill ออกมาทำว่าแมนครับอยู่ดีก็ได้มาสาม kill ฮะทางด้านของทีม Secret ครับจังหวะถมมาผิดพลาดของด้านทีมอาริอันนะครับเมตามอร์โฟซีได้อารีนาบาดครับ spear ยัดลงต่อเหลาสด เหลาสดเหลาเปื่อยเหลาขี้ใหญ่ครับตอนนี้นิโกะนิโกะเบบี้ครับสู้สู้ไหวไหมเลยแล้วแปลงร่างเมตามอร์มาพอดียิงเทโดของฝั่งนิโกะไม่ตายผมกระโดดขึ้นลิฟต์ไปก่อนฮะเชียร์ครามดึงกลับไว้ครับถึงด้านลิมและนี้ เอฟ เอ็น จี ไอ้ผ่านไปจะถอยเกรมเมอร์ดึงย้ำหลุด spear ไม่โดนใครแล้วนี้ เอฟ เอ็น จี อยู่ในกลางดงเจอคลีพันครับผมแตกฮะ เทเลเบนลุยต่อครับ ยังไงครับนิโกก็รีเลือดมาเต็มครับทางด้านแฮนสเกตผมจับยก ดึงดึงขึ้นไว้ drop ลงมาก็จะจัดหนักปั๊ปปี้ผมแต่ damage ของทางด้านมาทำว่าแมนยิงยัดกระสุนตามพวนเป็นหลังครับผม damage คลีแตกดอกไหนนี่มีแตกพ่ายผมแล้วก็สกิลเวอร์กระชากไปครับผมสะดุดนิโกไปทีตายผมโดนนั่นใส่ค่าแล้วตอนนี้ครับยิงอัดทางด้านลิมลิมก็ต้องถอยก่อนฮะกระสุนสงครามมาแล้วฮะ ตีไปครับไปมารอเปิดไว้ยับซอครับผมโดน protect หรือเปล่า spear ไม่โดนครับใส่และมิดิกแฟลร์ไปก่อนตายผมเอสโวยืนขึงไปก่อนเอาสมอนต่อตอนมานาของทางฝั่งซ้ายไว้ ทางด้านตัวของนี่ฮะมาทำว่าแมนถลำลึกเข้ามาโดนจับยกหรือเปล่าสไลด์ถอยออกครับปั๊ปปี้ผมคัมเก็ตฮิล ฮิลขึ้นไปปั๊ปปี้น่าจะออกมาเป็นฟอร์สตาร์ช่วยหรือเปล่านะ ด้านนี้ก็ตัดคลิปยาครับเอสโว ไปมารอหยุดไฟตบโอ้โหอาร์พีสวนดอกนี้ไอ้ผ่านมาโคพลายผมพยายามจะละลายครับทันหรือเปล่าเท่านั้นแหละฮะและซันเดอร์ใส่เต็มที่เอสโวผมยิงครับรอบทิศไปและนี่ครับเข้าไปในอารีนาบอกนิโกตามย้ำต่อได้ไอ้ผ่านอยู่รัวๆหรือเปล่าเอ้ยกดสตันนิกครับผมฟื้นเลือดย้ำต่อสตันนิกฟื้นเลือดแล้วก็สลับมาผมมากินชีสนะผมมาทอมแมนฮะยิงย้ำต่อที่นิโกนิโกไม่ไหวแล้วครับผมแตกพ่ายครับ double kill ครับผมขอได้มาทอมแมนและนิชาก็ double kill ฮะ ยัง repair ไว้อยู่และนี้ spear ยัดลงไปอัดที่หน้าของริมก็รีบุ๊กปาด และก็จะถอยหรือเปล่าชิวการครับเปิดรอบชิ้นไปอามาโคพลายมาฮะ ทางด้านโดของฝั่งเนี่ย เอฟ เอ็น จี มาทำแมนผมตบบ้านตบมาแรกครับหันมาเหลาทางด้านของริมซะหน่อยง้างมาครับก็รีบุ๊กปาดอารีนาบัตขั้นไว้อีกหนึ่ง spear ไม่โดนฮะทางด้านใส่ก็ game is hard ผมใส่บอก game is hard ผม spear มันยากเสียเหลือเกินฮะตอนนี้ทางฝั่งนี้มาทำแมนก็เหลาบ้านมาพร้อมที่ปิดเกมเรียบร้อยอารีอันตกรอบไปสี่เขตสองศูนย์ได้ไปต่อฮะ โอ้โหตกใจเสียงเพลง ทีม Secret Victory สองศูนย์ครับผม E-Sport No More Game สาม
We rise up from the dust and claim our throne.
เต็มเต็มครับผม